อันนี้คุณ อันนี้เขาวิ่งไปทำร้ายลูกสาวคนโตหนูค่ะเนี่ยแล้วลูกสาวคนกลาง
แล้ว คุณอุ้มเด็กอยู่เขายังไปตีคุณเลยเหรอตำรวจก็มานะ
โอ้ชนอีกครั้ง
เอาชนอีกแล้วอันนี้เสื้อเขียวชนเหรอ
เสื้อเขียวค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
เนี่ยอันนี้จะพุ่งชนผมครับ
เฮ้ย
อันนี้ค่ะ
นี่จะโดนคุณแล้วนะ คุณใส่เสื้อสีอะไร
ครับ สีแดงครับ
คันสีดำใครเป็นคนขับ
อาม่าครับ ผมกระโดดหลบครับ
คุณโดดหลบนะคุณอยู่ข้างล่างหมดเลยนะนั่น
ครับ
ค่ะและนี่อาม่าไม่
ปู่นะ
ใช่
นี่คืออาม่าขับรถนะ
ปลอดภัยแล้ว
ครับ
ชนนี่เด็กอยู่ในรถนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่อิฐก้อนนี้เหรอ
ใช่ครับ
ป้าเข้ามาในรถเนี่ยนะ
ใช่ครับ
หวังเนี่ยเป็นคนเปิดก่อนหรือเปล่าตอนต่อยกัน
ไม่ใช่ครับผมเป็นคนไป เหมือนปัดมือของคู่กรณีออก
อ่ะเดี๋ยวนะเสื้อส้มต่อย
เขาต่อยก่อน
เขาต่อย คุณปาดคุณสวนคือเหมือนกับเขาต่อยจริงเหมือนส้มมาต่อยแต่เหมือนต่อยแบบยังไม่ค่อยมีแรงแต่คุณก็เลยใส่เขาเต็มเต็มเหมือนกันแดงเข้าเป้ากว่าอันนี้คือ VR เขาบอกมาอย่างนี้เดี๋ยวเขาดูเขาบอกตามนี้นะอันนี้ผมฟังที่เขา ดูภาพช้านี่เพราะตอนนี้เขาวิจารณ์กันเรื่องนี้มากว่าใครต่อยก่อนใครเริ่มก่อนหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้มันเป็นยังไง
ครับว่าใครเริ่ม
คู่กรณีขับรถพยายามพุ่งชน
นี่นะกำลังจะพาขึ้นมาแล้วชนแล้ว
แล้ว เนี่ยแล้วก็ ฮะ
มาชนแล้วตำรวจก็มานะ
โอ้ชนอีกครั้ง
เอาชนอีกแล้วอันนี้คือ
เนี่ยอันนี้จะพุ่งชนผมครับ
เฮ้ย
อันนี้
นี่จะโดนคุณแล้วนะ
ค่ะ
ผมกระโดดหลบครับ
คุณโดดหลบนะคุณอยู่ข้างล่างหมดเลยนะนั่นปู่นะ
ค่ะและนี่อาม่าไม่
ใช่
นี่คืออาม่าขับรถนะ
ปลอดภัยแล้ว
ครับ
ชนนี่เด็กอยู่ในรถนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เด็กอยู่ในรถนะ8 เดือน
มีอิดด้วยตอนนี้น่าจะ
นั่นใช่ไหมเสื้อเขียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้ว
แล้วนี่ทำไมย่าขับรถชนเขาอ่ะ
อันนี้ตั้งใจหนีค่ะแอร์แบ็กทำงานแล้วค่ะแล้วก็
ใช่
คือ
มีอิฐ
แล้วมอง
มองไม่เห็นข้างหน้า
มองไม่เห็นแล้วค่ะ
เพราะว่ามัน
นี่อิฐก้อนนี้เหรอ
ใช่ครับ
ป้าเข้ามาในรถเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เฉียวหัวลูกสาววัย12 ขวบเป็นนิดเดียว
ฮะ
ทำไมคุณตาถึงขึ้นรถแล้วขับรถชนเขาฮะ
บอกตอนแรกอะผมไปจอดรถขวางก่อนนะพี่ เพราะว่าทางฝั่งผมมันก็มีคนเจ็บ คือจุดนะครับ ตรงนั้นอะผมฟิวขาดไปหมดแล้วพี่จริงๆเจตนาของผมที่จะชนนะครับ ผมต้องการที่จะหยุดรถ คือผมแค่เห็นเขากำลังขึ้นรถกัน
และช่วงก่อนที่ชนรถนะครับได้ขับรถไล่ชนคนไหม
คุณขับรถไล่ชนคนไหม
ผมตอนนั้นน่ะมันเป็นภาพตัดที่ผมจำได้ว่าผมเบี่ยงรถออกไปก่อน
จริงๆคู่กรณีของคุณตัวจริงๆเลยเนี่ยมันคือตัวทางฝ่ายชาย แล้วก็ทางพ่อเขาก็คืออากงกับตัวฝ่ายชายเสื้อแดงแล้วก็ตัวเมียเขาแต่ไอ้คนที่อยู่บนรถเนี่ยมันเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยที่คุณบอกว่าคุณพยายามหยุดเพราะกลัวทางกลุ่มนี้จะหนีแต่กลุ่มนี้เขาหลุดเฟรมออกไปแล้วเขาไม่ได้ขึ้นรถแล้วไอ้ตรงเนี้ยทำไมถึงยังพุ่งชนอยู่
คือทุกคนที่อยู่ในกล้องนะครับ คือคนที่ร่วมกันทุบตีชุลมุนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฝั่งผมหรือฝั่งเขา
รวมถึงเด็ก8 เดือนด้วยเหรอ?